วันนี้ราหูเคลื่อนพฤหัสเคลื่อนแล้วเราเป็นคนเกิดวันนี้จะต้องเดือดร้อนมันคงจะมีคนที่เดือดร้อนหลายแสนหลายล้านคน ปีชงหรือว่ามีดาวย้ายมีอิทธิพลสำหรับคนที่เชื่อแล้วเรียกหาพระพุทธเจ้าบอกว่าถ้าเราอยากเปลี่ยนชีวิตนะแค่เปลี่ยนความคิดวันนี้พรุ่งนี้ชีวิตเราเปลี่ยนเลย มันต้องแยกออกเป็นสองประเด็นคือหนึ่งถ้าเกิดเราถามเรื่องของโหราศาสตร์เนี่ยเขาก็มีผล เพราะโหราศาสตร์เนี่ยเขาเป็นการเก็บสถิติใช้หลักความน่าจะเป็นการโคจรของดวงดาวที่ส่งผลอิทธิพลต่อโลกเช่นเรามีพระอาทิตย์ก็มีกลางวันกลางคืนมีดวงจันทร์ก็มีน้ำขึ้นน้ำลงอย่างนี้เป็นต้นนะโยมนะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นหลักของโหราศาสตร์เนี่ยเขาก็เป็นความเชื่อที่มีการปลูกฝังกันมาแล้วก็มีการเก็บสถิตินะใช้ความน่าจะเป็นเข้าไปพิจารณาว่าแต่ละปีแต่ละปีเมื่อดาวเคลื่อนดาวย้ายไปจะเกิดเรื่องอะไรแบบนี้เหมือนกับการเสี่ยงทายอย่างนี้เป็นต้นเช่นปีชงก็เหมือนกันเวลาชงแล้วเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้วันนี้เรามีวันพืชมงคลมีการเสี่ยงทายพระโคกินเหล้าพระโคกินน้ำพระโคกินธัญพืชจะเกิดเหตุการณ์อย่างไรอันนี้ก็เป็นความเชื่อของโหราศาสตร์แล้วก็หลักของพราหมณ์ แต่ถ้าว่าเรามาเอาความเชื่อของพระพุทธศาสนาจริงๆแล้วนั้นเนี่ยพระพุทธศาสนาจะไม่ถือเอาเลยนะพระพุทธศาสนาถือเอาเรื่องบุญและกรรมเป็นหลัก ถ้าว่ามีคนเกิดปีชงหรือว่ามีดาวย้ายย้ายแล้วไปทับราศีนั้นราศีนี้อย่างไรทั้งคนในประเทศไทยมีหกสิบล้านคนทั่วโลกมีหลายพันล้านคนหากว่าถ้ามันจะเกิดสำหรับคนที่แค่วันเกิดวันเดียวนะมันคงจะมีคนที่เดือดร้อนหลายแสนหลายล้านคน แต่นี้มันจะไปเกิดเฉพาะบางกลุ่มหรือบางจำพวกหรือบางคนเท่านั้นใช่ไหมโยมท่านพระศาสนาเราสอนเรื่องบุญและเรื่องกรรมถ้าเรามีความมั่นคงในทานศีลภาวนาอย่างสมบูรณ์แล้วไม่สามารถที่จะมีดวงดาวหรือว่ามีปีอะไรนักกษัตริย์อะไรที่จะมาทำร้ายชีวิตเราได้เลยนะโยมนะนอกจากว่าเราเองนั่นแหละไปเรียกหามันเพราะว่าพระศาสนาเราเรื่องของจิตใจเนี่ยเป็นกฎของแรงดึงดูดถ้าเราไปคิดว่าอันเนี้ย วันนี้ราหูเคลื่อนพฤหัสเคลื่อนแล้วเราเป็นคนเกิดวันนี้จะต้องเดือดร้อน พอเราเดือดร้อนอะไรขึ้นมาก็อ๋อนี่เพราะเหตุอย่างนี้ แล้วมันคิดทุกวันว่าเออวันเนี้ยปีนี้ไม่ดีเลยนะปีนี้ไม่ดีเลยนะเราเริ่มต้นคิดตั้งแต่ว่าคำว่าไม่ดีแล้ว แล้วพอมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นเราก็โทษว่าอ๋อเพราะว่ามันดาวย้าย เพราะเราไม่ได้แก้ไขใช่ไหมโยมนะอันที่จริงแล้วมันต้องแก้ที่ตัวเราคือเราเริ่มเลิกที่จะคิดไม่ดีพระพุทธเจ้าสอนให้เราคิดดีทุกวันถ้าเราคิดดีตั้งแต่เช้าวันนั้นทั้งวันจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นเคยสังเกตกับพวกเราไหม ว่าถ้าเกิดเราหงุดหงิดตั้งแต่เช้ามีความวุ่นวายทะเลาะกันเถียงกันวันทั้งวันมันมีแต่เรื่องวุ่นวาย อย่างแค่ว่าเราขับรถไปบนถนนอย่างเงี้ยถ้าวันไหนเรารีบวันนั้นรถติดมาก แต่จริงมันติดปกตินะ ใช่ไหมโยมเนาะแต่ถ้าเราไม่รีบเออก็ขับได้ปกติก็ไม่หงุดหงิดไม่โมโหอะไรใช่ไหมโยมนี่คือเป็นกฎของแรงดึงดูดนะสิ่งที่หัวใจเราเนี่ยมันผูกพันพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่ามโนปุพพังคมาธรรมามโนเศรษฐามโนมยาธรรมของตถาคตมีใจใหญ่มีใจนำมีใจเป็นประธานทุกอย่างสำเร็จแล้วเกิดขึ้นที่ใจฉะนั้นถ้าเราไปสร้างผลผลิตทางใจอะไรเกิดขึ้นมาสักอย่างหนึ่งถ้าทางวิทยาศาสตร์เขาบอกว่าถ้าเราสร้างพลังใจทางลบก็มักจะมีเรื่องลบๆเข้าบ้านทุกวันใช่ไหมถ้าเราสร้างพลังบวกหรือเป็นโพสิทีฟเราก็จะเจอแต่เรื่องดีๆเข้าบ้านเราท่านพระศาสนาสอนเรื่องการคิดดี ถ้าเราคิดดีก็เกิดแต่เรื่องดีๆขึ้นมาถ้าใจเรามั่นคงอยู่ในทานศีลภาวนาหลักสามประการเนี่ยแก้ทุกดวงย้ายแก้ทุกดวงชงแก้ทุกความเดือดร้อนของชีวิตเราเลย เพราะทานทำให้เกิดเราคล่องตัว ใช่ไหมโยมพอเราคล่องตัวเรามีเงินมีทองเราก็ไม่ทุกข์เนาะ ศีลทำให้เราไม่เป็นโรคร้ายถ้ารักษาดีนะหรือเป็นเราก็รักษาได้ไฟไม่ไหม้น้ำไม่ท่วมแผ่นดินไม่ไหว ครอบครัวอบอุ่น ไปไหนมีคนให้ความนับหน้าถือตาเขาเชื่อในวาจาของเราเพราะเราไม่ผิดข้อที่สี่ใช่ไหมโยมเราก็แยกออกมาว่าตั้งแต่ปาณาติบาตทำให้เราไม่ป่วยไข้ไม่เจ็บป่วยเพราะเราไม่ฆ่าสัตว์เราไม่ลักทรัพย์แผ่นดินไม่ไหวน้ำไม่ท่วมพายุไม่พัดบ้านเราพังนะหรือว่าไม่มีแผ่นดินทลายตรงไหนเกิดขึ้นใช่ไหมโยมถ้าเราไม่เจ้าชู้ครอบครัวเราก็อบอุ่นสามีภรรยารักกันลูกหลานในบริวารลูกน้องไม่ดื้อ ถ้าเราไม่โกหกเราก็จะเป็นคนที่มีเครดิตมาก เวลาไปไหนพูดอะไรใครก็เชื่อนะโยมนะแม้แต่เอาชื่อเราไปอ้างเขาก็เชื่อ เพราะโยมจารย์มีเครดิตมากเลยอย่างนี้เขาก็เชื่อถ้าเราเป็นคนมีสัจจะเราไม่โกหกไม่พูดหยาบไม่ ยุยงให้เคยแตกแยกอะไรอย่างนี้นะถ้าเราไม่ดื่มเหล้า เราจะไม่เป็นสมองฝ่อไม่อัลไซเมอร์ไม่เป็นโรคหลงลืมก่อนวัยอันสมควร จะสังเกตเห็นว่าในทานศีลภาวนาที่พระเจ้าตรัสเอาไว้เนี่ยมันจึงเป็นเครื่องแก้ไขทุกอย่างที่เกิดทั้งโลกเลย ต่อมาถ้าเราภาวนาดีจิตเราแจ่มใสใจเราเบิกบานมันก็จะมีแต่เรื่องดีๆไหลเข้ามาพระพุทธเจ้าบอกว่าถ้าเราอยากเปลี่ยนชีวิตนะแค่เปลี่ยนความคิดวันนี้พรุ่งนี้ชีวิตเราเปลี่ยนเลย ทุกคนด้วย นะโยมนะจึงว่าถ้าเราคิดว่าเราจะไม่ฆ่าสัตว์เริ่มต้นตั้งเราคิดแล้วพรุ่งนี้เราไม่ฆ่าสัตว์พรุ่งนี้เราจะไม่มีคนใจร้อนแล้วเราเริ่มต้นที่เราจะไม่ใจร้อนเดี๋ยวเรื่องดีๆจะเกิดขึ้นกับชีวิตของเราเพราะว่าพระพุทธเจ้าเราสอนนะ ท่านไม่ได้สอนให้เราทำบุญก่อนนะ ท่านสอนให้เราละบาปก่อน ท่านตรัสไว้ในหัวใจพระศาสนาว่าสัพพปาปัสสะอกรณัง ขอให้ท่านทั้งหลายจงลดเว้นจากการทำความชั่วทั้งปวงเถิด เพราะว่าคุณละความชั่วได้เนี่ยก็เท่ากับคุณสร้างกุศลละ ต่อมาท่านยังตรัสว่ากุศลสูรสัมปทา ขอท่านทั้งหลายจงบำเพ็ญแต่ความดี ต่อมาท่านก็ตรัสว่า สจิตตาปริโยทปนัง ขอท่านทั้งหลายจงรักษาใจให้ขาวรอบ หรือมีความสุขไว้ตลอดเวลา แล้วลงท้ายว่าเอตังพุทธานาสาสนัง พระพุทธเจ้าทุกองค์ตรัสแบบนี้เหมือนกันหมด เห็นไหมโยม ท่านใจเราดีสักอย่างเดียวทุกอย่างพลอยดีไปหมดเลย แล้วถ้าเราเป็นคนดีเราจะไม่เห็นคนอื่นชั่วเลย นะโยมนะ เพราะเราจะเห็นแต่คนที่เขากำลังเดินตามวิบากกรรมของเขาเท่านั้นเอง ความชั่วก็ดึงคนชั่วไปเจอกัน ความดีก็ดึงคนดีไปเจอกัน แล้วถ้าเราอยู่กับคนดีมากๆ เราก็จะไม่ค่อยเห็นใครมีคนทำความชั่วนะ เพราะบวกมันจะดึงบวกเข้ามา แต่ถ้าเป็นหลักของโหราศาสตร์นั้น มันเป็นเรื่องของ การคาดคะเน นะ แล้วก็ใช้หลักของความน่าจะเป็นเนี่ย ว่าเคยเป็นอย่างเนี้ย ดวงเนี้ยทับอย่างนี้ แล้วจะเกิดเรื่องแบบนี้ เวลาที่ทำสถิติเนี่ย มันก็จะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อาจจะมี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เกิดขึ้น จริงๆแล้วในสมัยโบราณอาจารย์นะ เขาทำไว้เพื่อเตือนสติ ถ้าไม่มีเรื่องแบบนี้เข้ามาเนี่ย บางทีเราก็ไม่ค่อยทำบุญเราอยู่เฉยๆ แต่พอมีเรื่องนี้เมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ย เราจะฝนฝายทำบุญตั้งแต่วันเกิดเลยนะ เช่นเขาบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดดาวพฤหัสย้าย จะมีผลสำหรับคนเกิดวันนี้วันนี้วันนี้ ให้ทำบุญอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหมโยม โยมก็จะหาทางทำบุญละ แต่ถ้าเขาไม่พูดเรื่องนี้ เราก็จะไม่ค่อยอยากทำ ก็เช้าชามเย็นชามวันไหนว่างก็ทำวันไหนไม่ว่างก็ไม่ต้องทำ ถ้าบอกว่าปีนี้ชง นะโยมนะ ตั้งแต่กุมภาเป็นต้นไปนะ เราจะเริ่มทำบุญแล้วนะ ว่าเราเกิดวันนี้ชงพอดี อย่างนี้เป็นต้น สมัยก่อนก็จึงเป็นสถิติเอาไว้ป้องกันตัว เอาไว้ให้เราไม่ประมาท แล้วก็เอาไว้ให้เราสร้างกุศล อันนี้เป็นของพระศาสนาจริงๆ พระพุทธเจ้าจึงลงท้ายว่าขอท่านทั้งหลายจงอย่ายังความประมาทให้เกิดขึ้น ถ้าท่านทั้งหลายไม่ประมาทแล้วเนี่ย เรื่องร้ายๆจะไม่เกิดเลย นี่ก็คือเรื่องของการเคลื่อนการย้ายของดวงดาวต่างๆนะโยมนะ ที่มีอิทธิพล ถามว่ามีอิทธิพลไหม มีอิทธิพลสำหรับคนที่เชื่อแล้วเรียกหา ถ้าเราไม่เรียกหาหรือเราไม่เชื่อนะ เราทำแต่ความดี รับรองได้ว่า ไม่เกิดเรื่องร้ายแน่นอน